สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวจ่อยมาเฮ็ดงานเด้อมื้อนี้พี่น้อง มาคาดโคนทุเรียนจ้า มากับป้าสองคน เฮ็ดงานกับป้าสองคนเนาะอันนี้แม่นสิแม่นป้าเฮาเด้ออันนี้เด้อ เฮ็ดงานผู้หญิงสองคน คาดโคนทุเรียนพี่น้อง
ขาดคูณพากันหนังคือหมกใช่ไหม
นั่งเศร้าเมื่อย <laughs> นั่งเศร้าเมื่อยก่อน เมื่อยแห้ง เมื่อยเมื่อยเมื่อย ไปดูวิธีคาดโคนกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสวนนี่เขาพากันคาดแบบใด ไปชมกันเลยจ้า สิกวดในใดอันนี้
ฟาดอันนี้ห้องเอาอยู่
มีแต่หญ้า
กวาดแล้วเราก็ยังให้ถอนยา
มันก็ต้องถอนหญ้าก่อนแหล้ว
อืมกวาดแล้วต้องให้ถอน
ใครดอกของสุนเจ้ามันเป็นด้ามเหล็กของข่อยเป็นด้ามไม้ฮะ
เห็นเมื่อวานในตา กวาดแล้วให้ถอนอีก
ถอนง่ายอยู่ดอกหญ้าแบบนี้
ถอนง่ายก็บ่ไปทันที
คันเฮาคาดมันก็ติด มันก็เกาะกับคาด
โง่มันบ่ได้ออกเด้อเนี่ย หากมันเลิกเด้ มันคือตัวนี้วิ่นตัวนี้เพราะมัน สูงๆมันออกง่ายนี่หากง่ายตัวนี้
ทำนี่มันก็บ่มีโรคแล้ว
อืม
มันคอยดี
มันมันบ่ถึก อันนี้มันเรื่องใบใหม่ซึ่งนี่ที่ โรค
เบิ่งก็สิถอนหญ้าออก ไผสลุกนี่นะ
โง่ผมบอกว่าที่
ลกหญ้าออกก่อนมันจึง คาดง่าย เกาะหญ้าไปกะเกาะเครือไปกะ ละนึงละเนิด ใช้ดอกขาดเล็ก
ขยับไปก็ไม่ได้
แต่มีแต่ใบไม้ที่ฟาดที่กูอะไรเลยเกิดง่ายอันนี้มันติดอยู่พันเล็กนี่ ติดใบไม้ครับ
มันติดต่างๆอยู่ถ้าเจ้ามันไปติดไหน
เขาบอก
อยู่กับพี่อะนะ
คุณมีหนึ่งจะจะเป็นดำไม้ เขาบอกมาเขายันมันอย่าอะไรนี่หรอก
คาดโคนคาดโคน
ฝ่าไปดึงโคนเดี๋ยวมาก็โดนอีก
ดัง
โคนบุเกี้ยงกะ
โคนซ้
บุเกี้ยงเขาก็ให้อีก
ำซ้ำโคนอีก
แล้ว
ต้องลกหญ้าออกน้ำเราบอกฮะ มันหกลายกะ
นั่งแม่ซื่อๆเลย
<laughs>
หามึงไปยังไหลไปเลยเพื่อนกูมึงผมมึง
ยังบ่ฮอดโมงหากะอันนั้นเอง เศร้าเมื่อยพี่น้องเอ้ย
มันยังหลายนาทีถูกบ่
อืม
มันจะไปโกนไปส้มไปเลยที่
ต้นโทม
เคยมีเหมือนว่า
ขาดคูณกันสามคนนี่พี่น้องเอ้ย
เรื่องยาวไปเอาพากัน
เมื่อยเฮ็ดงานก็เมื่อยเมื่อย เมื่อยก็นั่งพัก
ทางเงินก็ใส่ง่ายตายไม่ใช่เนาะ
เงินก็ใช้แป๊บเดียว
เฮ้ยเอาตลาด
เฮ็ดเฮ็ดงานโดยยังลำบากเนาะ
สามร้อยสี่ร้อยพอแล้วห้าร้อย
อืม
สี่ร้อยนะ
ก็สิถอนหญ้าออกนำพี่น้องเอ้ย ถอน ถอนหญ้าออกไปนำ
โอ้มาละ เอามีคนมาเลยฟังวัดเนี่ย
คลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อ
ที่เห็นรถ
คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ